ผลตรวจ เอ ที เค นะครับ สามารถตรวจสอบผลได้ สอง ช่องทางครับผม ช่องทางแรกจะผ่านเว็บไซต์ เอ็น พี ซี เอส อี เซอร์วิส ดอท คอม นะครับ พอเข้ามาหน้าแรกแล้วเนี่ยให้คลิกเลือกที่หัวข้อผลการตรวจได้เลยครับ กรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ เลขบัตรประชาชน และวันเดือนปีเกิด และกดค้นหาครับ คลิกที่เปิดเพื่อดูผลการตรวจครับ และคลิกที่พิมพ์เอกสารเป็น พี ดี เอฟ อีกหนึ่งครั้งครับผม เอกสารนะครับจะถูกดาวน์โหลดไว้ในอุปกรณ์ของท่านนะครับ ให้ท่านสามารถเปิดดูได้เลยครับ ช่องทางที่สองนะครับ ผ่านอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับผม ให้เราเข้าไปตรวจสอบอีเมลนะครับ และคลิกที่ลิงก์ดูผลการตรวจครับ คลิกที่พิมพ์เอกสารเป็น พี ดี เอฟ อีกหนึ่งครั้งครับ เอกสารผลตรวจนะครับ จะถูกดาวน์โหลดเก็บไว้ในอุปกรณ์ของเรานะครับ เราสามารถกดเพื่อเปิดดูได้เลยครับ